โอ้โห
เอฟ ซี เห็นไหม
โล่งสะอาดเลย
เกลี้ยงโล้นสะอาด
เสือกีฬาเอลักรุยเฮ้ยนู่น นู่นกีฬาเอลักรุยเฮ้ยมัน
หืม อะไร
นู่น นู่นนั้น
อีกี่ปุ่งตะโมเตอ
เมียนบ่
เอ
นู่นเมียนบ่อยู่เฮ้ยบ่
อปุ่งตะโม
เออ
อ้าวนะ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งงงนะ <laughs> มีการถกเถียงกันนะฮะว่า รถที่มาเนี่ยนะฮะมาถึงนานหรือยังเขามาทำอะไร
เออ
ดาด้ารถมาทำอะไรไม่เห็นเรียกเลยนะ
เออ
ฮะ
เออไม่เรียกเลยไม่เรียกเลยเราช่วยงานลุงยูเมื่อกี้
อ้าวเหรอยังไม่รู้เหมือนกันเหรอ อ๋อ
เราช่วยงานลุงยู อันนี้ติดเสร็จแล้วเหรอคะแอร์ โอ้
นาน
ยโชคดีนะแกเพิ่ง
เขาเพิ่งมา ก็ว่าอยู่
อุ้ยเราเราไปยกเสาคานมา
อืม
ยกคานที่ไหนอ่ะยกคานอะไร
ลุงเสริมเหล็ก
เสริมเสาสามต้น
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนท้องช้างไง
ชมเธอแล้วเหรอ
เสริมไปอีกสามเสาเมื่อกี้ฉันจะพาฉันไปได้ของ
เสริมอีกแล้ว
รักเล็กกับพ่อแห่
ใหญ่ยังบ่ค่ะพ่อใหญ่ยังซอยบ่
ทีมงานติดตั้งแอร์มาแล้วนะคะ
โอเคเปลี่ยน
ทีมงานติดตั้งแอร์มีแต่คนหน้าตาดีๆเนาะ
เอาก็จางวันไม่ใช่ตัวเองหน้าตาขี้เหร่หรือเปล่าเนี่ย ฮะไม่ใช่คนถ่ายหน้าตาขี้เหร่แล้วก็มองเห็นคนหล่อหรือเปล่าเนี่ย
อะไร โอ้ค่ะ
คนอะไรกันไม่รอพัด
อืม
อันนี้มาจากที่ไหนย่า
เนาะ เสือหล่อไหม
จ้ะมาจากพังโคนค่ะ
ยะป้า
ช่างบอกว่ามาจากพังโคน
เสือหล่อไหม
ชมเขาไหม
มาจากพังโคน
ใส่แอร์ให้เรา
ทีมงาน
อืม
โกบอนพังโคน
โอ้โกบอน
อ๋อโกบอนเฮาส์พังโคน
จ้ะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะมีแต่สั่งแล้ว
แกชี้ถึงกับ
ใช่ก็บอกเนี่ยสาวโสดถ้าเจอกัน
<laughs> โอ้บรรยากาศดีนะตรงนี้นะฮะมันจะมีร่มเงาอ่าร่มเงาของต้นไม้เล็กๆนะฮะแต่มันก็
เออเนาะแบบอุ้ยนั่งจิบตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย
มันได้อยู่นะ
โอ้วิวนี่ได้อยู่เลยเดี๋ยว
อืม
ได้หมดเลยเดี๋ยว
มันโตขึ้นไง
อืม
เฟอร์นิเจอร์เขาว่ากันไป
อ่ะเดี๋ยวดูรถทีมช่างก่อนนะเอฟ
เดี๋ยวเราจะเคลียร์ทุกหลังให้มันมีแอร์ก่อน
ซี
แอร์เราปิดด้านข้าง
ถ้าเราชมเขาหล่อๆนี่เขาจะติดตั้งให้เราดีมาก
เขามาติดแอ ร์
อ๋อมาซื้อมาติด
มาติดแอร์
สองตัว
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับฝีมือเลยเหรอ
เขาจะบริการหลังบ้านดีที่สุด
อืม
อืมใช่ไหมคะ
เนี่ยออกไปก่อนเหรอ
นั่นเห็นครับผมเมียน อืม
ทำดีสุดฝีมือ
อืม
เราจะทำให้สุดสุดฝีมือเลยแล้วเนี่ย
อ่านะฮะระหว่างนี้เรามาชมห้องน้ำก่อนเพราะวันก่อนเปิดประตูเข้าห้องน้ำไม่ได้
อ๋อ เหรอ
จำไม่ได้เหรอวันก่อนอะ
เฮ้ย
ห้องน้ำ
เราเปิดไม่ได้เราเปิดไม่ได้
เออวันก่อนเปิดประตูไม่ได้
โอ้ยห้องน้ำสีสวยจังเลย
เขาเรียกว่าสีขาวงาช้าง
โอ้สวยสวย
อืม
เออแต่เสือเสืออยู่ทางโน้นอย่าแอบมองนะ
อุ้ย
ฮะ
อยู่ทางโน้นนะอย่าแอบมองนะด้าเวลาด้าอาบน้ำนะ
เวลาเข้าห้องน้ำพร้อมกั้นอ่
โอ
เออเวลาเข้าห้องน้ำพร้อม
า
อุ้ย
กันน่ะ
เวลารีบๆใหญ่ใหญ่ใหญ่
ห้องน้ำใหญ่ นี่ขนาดเท่าไหร่คะเสือขนาดเท่าไหร่
ยาย
อันนี้จะประมาณ
สีห้องน้ำเย็นมากนะ
สามคูณสามเมตร
อ
ครับผืมนะครับ
ม
ช่องระบายอากาศด้วย
อืม เสือเชื่อไหมที่ดินใหม่เราน่ะเราจะทำห้องน้ำ
อืม
คือในบ้านในบ้านในบ้านเนี่ยเราจะทำห้องน้ำ
อืม
แต่อาจจะทำใหญ่นิดนึง
ครับ
เออก็คือเราไม่ต้องทำห้องน้ำหลายห้องทำห้องเดียว
อืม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 
เออแต่ทำให้ใหญ่นิดนึง
เอ้า แล้วห้องน้ำเสือที่วางโครงการไว้แบบนี้หรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่
อันนี้ใหญ่ไป
ป้าในบ้านน่ะ
แล้วแล้วแล้วแต่ช่างช่างอ่อน
อ๋อช่างอ่อน
เออของเราก็แล้วแต่ช่างอ่อนนะฮะ
โอ้ เสือมีช่างอ่อนเนาะ
อืมช่างอ่อนจะทำให้เรากับป้าไทยบ้านเนาะนะครับ
ติดกี่หลังนะเนี่ยช่างครับติดกี่หลัง ติดสอง เพราะว่าหลังนู้นมีแอร์แล้วแต่หลังนี้ อ่ะต่อไปนะแม่อ้วนมาพักก็จะเนาะ
อันนี้คือห้องนี้ใช่ไหมที่จะติดแอร์
สบายแล้วมีแอร์มีอะไร ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะห้องนี้ยังไม่มีแอร์
เมนเมน
อ๋อมีแค่แต่ห้องโน้นนะครับ
เออ
อันนี้เขาเรียกกี่ บี ที ยู ครับ
เดี๋ยว
นะเก้าพัน
อืม
บี ที ยู นะเป็นห้อง
เก้าพันบีทียู
นะขนาดเล็ก
อันนี้อันนี้ไอเหมือนตู้เย็นเลยเนาะยี่ห้อเหมือนตู้เย็นเลย
อืม เบโคมาจากตุรกี
อืม
อ่ะทางนู้นเขาทำอะไรกันอ๋อแออ๋อแอไม่เรียกเราเลยนะนะ
อ๋อ
<laughs> ทำไมไม่มีใครเรียกเราเลยวันนี้เนี่ยฮะ
เขา เออเออ
โอ้
เขา
ย
เขาจะติดแอร์ทางนู้น
อ๋อมาดูตำแหน่งติดแอร์ของบ้านอิฐดินประสาน
อืม ค่ะ
ได้แค่หนาเตียงมันไม่ได้เที่ยวไปได้ทำอันนี้ที่จะติดนี่นะครับเพราะฟังนี่มันติดมาได้
ตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันนะฮะตกลงกันว่าจะติดตำแหน่งตำแหน่งไหนเนาะ
อ้าว
ติดได้ได้ค่อยห้อยเอาไว้ข้างหน้าครับไว้จะบดที่ ครับ
อืมดูตำแหน่งติดแอร์ว่าติดตรงไหนเนาะ
อ่ะ ตรงไหนดี เอฟ ซี
อันนี้เป็นห้องที่ เป็นห้องดิ
โอ้ได้นะได้นั่ง
อิฐประสานนะ เป็นห้องแดง
โอ้นึกว่าน้องห้องนั่งเล่น
ใส่เตียงนอนใส่ใส่เบอร์สุหลังนี่แหละค่ะ
ครับครับ
นี่
อันนี้ติดตรงไหนป้า
ตรงนี้เพราะว่าถ้าหากว่าเสร็จตรงนี้มันไอไอพัดลมนั้นอยู่ข้างหน้ามันก็จะไม่สวย
อ๋อ
ก็เลยติดฝั่งนี้ไอพัดลมอยู่ข้างหลัง
อันนั้นใช้ตำแหน่งเดิมไหมที่เป็นรูนั่นน่ะ
เอาตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดิมมันอ่ะ
ตรงตรงนั้น อันนี้ตำแหน่งเดิมแต่นี้ ลมมันจะติดทางนี้
แต่ว่าตอนตอนที่ไม่ได้นอนอ่ะเตียงหัวเตียงเขาหันมาทางนี้เพราะป้าเข้ามาในห้องเขาอยู่
อ๋อ
หัวเตียงเขาหันมาทางนี้แต่ที่มันจะเต็มไงเตียงก็จะเต็มอย่างนี้เลย
ครับ อืม
สรุปคือ นี่นะครับหรือว่าจังไง ให้สรุปเลย
ว่าไงเสือ
หันหัวมาทางนี้ ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ครับ
เพราะว่าถ้าหันหัวทางนี้ติดนี่ก็ได้เนาะ
ครับขออนุญาต
หันหัวทางนี้ติดนี่ก็ได้เหมือนเดิม
อื
ครับ
แมนบอกแมนบอกว่าสองทางเนี่ย
ม
ใช่ครับ
โอเคเลยออกมาที่นี่เนี่ยค่ะฝั่งนี้แหละ
ครับผมครับผม
เพราะยังไงเพราะมันเล็กนิดเดียวมันถึงอยู่แล้ว
ถึงถึงครับผม
เย็นอยู่
จะเผื่อหันหัวไปทางนี้
ใช่ค่ะเพื่อไว้ทางนี้ก็เพื่อสองข้าง
ครับปฏิทางนี้
โอเคค่ะ
มันได้หมดครับ หันหัวไปทาง
ครับ
แมนแมนโอเค
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้
ครับผม
ครับผมทางนี้เนาะครับ confirm
ค่ะค่ะโอเคค่ะก็ลงมา
ติดห้องนี้ก่อนเนาะ
ครับ
อ่าสรุปแล้วคือติดตรงมุมนี้
ครับกลาง center นี่ครับ
มุมมุมนี้นะคะ
ครับผม
จ้ะ ติดวันนี้ติดสองตัวเนาะ
ติดสองตัวสองหลัง
สองตัวสองหลังวันนี้
ครับผมนะฮะ
แต่โชคดีนะตัวนี้ก็มีห้องน้ำห้องห้องห้องน้ำห้องสุขาแยกกัน
ใช่ อันนี้อันนี้ น่าจะแบบว่าเหมาะกับคนที่
ลูกเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรชอบแบบว่า เย็นๆเป็นพิเศษอะเพราะว่าอิฐดินภาษาไง
เออ ใช่
เออเนาะมันจะแบบ
เออป้าอ้วนไหมน่าจะอยู่ห้องนี้หรอป้าอ้วนเย็น
อืม เนาะนะฮะ
เออเย็นเย็น
แต่ก็ข้อข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมีห้องน้ำในตัวตรงนี้เนาะ
ถูก
อ่าไม่ต้องเดินมาออกจากนอกบ้านนะครับผมนะครับ
นี่นะคะเอฟ ซี เย็น เมื่อวานลุงเปลี่ยน
ใครที่เป็นคนขี้ร้อนเนี่ยก็ทำบ้านสไตล์นี้ก็ดีนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะลุงเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนอะไรนะไฟ
ไฟโซลาร์เซลล์
ไฟโซลาร์เซลล์ให้แล้วนะคะ
เออเมื่อวานเปลี่ยนแล้วนะฮะ
สวยงามมาก
อืม สมมติแม่ดาเป็น
เดี๋ยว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 ช่างเซลล์ไปไหนกันหมดก็มีเราก็ช่างมีค่าเป็นนาที
ฮะ ถ้าแม่ดาแบบว่า แม่ดาเป็นเจ้าของเนี่ยบ้านสามหลังเนี่ยแม่ดาเลือกที่จะอยู่หลังไหนเออ
หลังหลังเย็นหลังเย็น
อ้าวเห็นไหมมีแต่คนชอบหลังนี้
ใช่เราเลือกหลังเย็นเพราะว่ามันเป็นอิฐ
เออ
ว่าหลังนี้
ประสานไง
สวย
เออ
แล้วก็สะดวก
อ่ามีห้องน้ำในตัว
ตีนะ
ใช่ไหม
มีแอร์ติดนะสองหลังเนาะ
มันทะลุห้องน้ำได้
เออเนาะนะครับ
รถสองคันนะจากโกบอน
น่าอยู่เนาะ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้
ค่ะสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
ฝากชมคลิปย้อนหลังติดด่านให้ด้วยคร
ขอบคุณทุกท่านัมากค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ที่